เสียงฝีเท้าที่ไม่ตรงกัน ตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่ในคอนโดเก่าหลังนี้ หลังจากพ่อแม่เสียชีวิต สิ่งเดียวที่อรดีรู้สึกขอบคุณคือความเงียบสงบ ไม่มีใครมารบกวนในยามดึกดื่น ที่เธอต้องทำงานส่งต้นฉบับ ซึ่งปกติแล้วเธอจะนั่งทำงานจนดึกกว่าจะเข้านอนก็ตี 2ตี 3คืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังก้มหน้าก้มตาพิมพ์งานอยู่ที่โต๊ะในห้องนอน เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอย่างชัดเจน ทุกท่า เธอหยุดพิมพ์ทันทีหัวใจเต้นแรงเล็กน้อย นั่นเป็นเสียงฝีเท้าของแม่บ้านที่มาทำงานตอนเช้ามืดเป็นแน่ ตึกนี้มีแม่บ้านที่คอยทำความสะอาดตอนตี 4พอดีเป็นประจำ เธอเคยได้ยินเสียงเขาเดินผ่านทางเดินหน้าห้องไปทีละก้าวหนักๆอยู่แล้ว แต่แล้วเธอก็นึกได้ วันนี้แม่บ้านลางาน เพราะเธอเป็นคนรับกุญแจสำรองคืนจากเขาเมื่อเย็นเอง ทุกท่า ทุกท่า เสียงฝีเท้ายังคงเดินเป็นจังหวะสม่ำเสมอ มาจากทางเดินหน้าห้องนอนเธอพอดี มันไม่เร่งรีบ แต่ก็ไม่ช้าเกินไปฟังดูเหมือนมีคนเดินลาดตระเวน อรดีนั่งฟังอย่างกลั้นหายใจสมองทำงานเร็ว ในคอนโดมีแค่ฉันคนเดียว นี่ต้องเป็นเสียงจากห้องข้างๆแน่ๆ แต่เสียงนั้นชัดเจนเกินไปใกล้เกินไปราวกับมีคนกำลังเดินอยู่ในห้องรับแขกของเธอนั่นเอง ด้วยความกลัวเธอค่อยๆลุกขึ้น และก้าวไปที่ประตูห้องนอนอย่างระมัดระวัง มือเธอเอื้อมไปจับลูกบิดประตู แต่แล้วเสียงฝีเท้าก็หยุดลงเตแผดหน้าประตูห้องนอนของเธอพอดี เธอแทบไม่กล้าส่งเสียงหายใจ ผ่านไปเป็น10วินาทีที่เงียบสนิท ไม่มีเสียงใดๆเลย อาจจะเป็นหูเล่นทริคกับตัวเองก็ได้ เธอบอกตัวเองและค่อยๆโน้มตัวไปมองผ่านช่องมองประตู ผีโฟเล่ที่เธอเพิ่งติดตั้งใหม่ ไม่มีอะไรอยู่ที่นั่น เธอถอนหายใจด้วยความโล่งอกพลางคิดว่าตัวเองคงทำงานหนักเกินไป เมื่อเธอกลับไปนั่งที่โต๊ะทำงาน ได้ไม่ถึงนาทีเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง ทุกท่า แต่คราวนี้มันแตกต่างออกไป